อัปเดตใหม่ใน map ขี่สัตว์มาแล้วนะคนดูนะ อัปเดตครั้งนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับอัปเดตทะเลทรายนะครับ ซึ่งมีตัวใหม่เข้ามาด้วยนะครับ ก็คือมี map ใหม่เดี๋ยวมันก็ต้องมีตัวใหม่อยู่แล้วนะคนดูนะ แล้วก็มีอีเวนต์ด้วยนะครับ น่าจะใช่อีเวนต์นี้นะคนดู เขาบอกว่าจะเริ่มในอีก 18 นาทีนะครับ น่าจะเป็นอีเวนต์ทะเลทรายนะคนดูนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวกันว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะครับ ในแผนที่ใหม่นะครับ เป็นแผนที่ทะเลทรายนี่ Desert นะคุณดูนะ มันก็จะมีตัวใหม่ตามนี้เลยคนดูนะ ตัวที่หายากที่สุดเนี่ย ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยระดับ rainbow นะครับ จะเป็นDeathstalker Scorpion นะครับ ก็คือแมงป่องทะเลทรายนั่นแหละคุณดูนะ มีเรือเดียวโอ้โหเรือรอนเรือด้วยนะ <laughs> มีเลือดอยู่ที่ 3 นะครับคุณดู speed อยู่ที่ 17ถึง20 นะครับทุกคน skill ของมันเนี่ยทุกๆ 5 วิเหรอ ทุกๆ 5 วิจะลงไปใต้ดินใช่ไหมแล้วก็เพิ่มความเร็วอีกเท่าตัวหนึ่งเลย แล้วก็ ไม่สามารถชนอะไรได้ก็คือป้องกันการชนด้วยนะครับคุณดูอุ้ยถือว่าดีแล้วเนี่ย แล้วก็ตัว Exclusive นะครับจะมีมา 2 ตัวเลยตัวแรกเนี่ยคือกาปิบาร่านะครับคุณดูนะ ตัวนี้ HP 2 แต่ skill เนี่ยโกงมาก skill ของกาปิบาร่าเนี่ยคุณดู คือมันจะไม่ได้รับ damage จากสัตว์เลยถ้าเราวิ่งไปชนสัตว์อ่ะเราจะไม่ได้รับ damage อะไรใด ๆ ทั้งสิ้น แล้วก็ไม่มี cooldown ด้วยทุกคน แต่ว่าถ้าเราไปชนสิ่งของเนี่ยเราก็จะโดน damage นะครับประมาณนี้เลยถือเป็นตัวที่โกงนะโกงมากๆเลยพอๆกับสิงโต ตัวนี้สามารถหาได้จากไอ้ป้ายตัวนี้เลยคนดู นี่ครับเดี๋ยวนะ นี่เราสามารถหมุนตรงนี้ได้เลยนะครับ Daily Spin Wheel นะครับคุณดู นี่เปิดขึ้นมาฟึบใช่ไหมนี่ครับ 1%กาบิบาร่า โอ้โห ถือว่าเป็นตัวที่โคตรหายากเลยนะคุณดูนะ <laughs> ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นนี่เลย Anubis นะครับจะเป็นเทพอียิปต์เลยนะคุณดู อันนี้เป็นสัตว์ส่งตรงในอัปเดตนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยคือเราต้องใช้หยดน้ำทั้งหมด 60,000 หยดนะครับ และเราก็ต้องไปซื้อได้ที่ Desert Shop นะครับ เนี่ยเห็นไหมดูดิ <laughs> หยดน้ำผมยังไม่มีสักหยดเลยคุณดูนะ เพราะฉะนั้นก็เราต้องมาเก็บหยดน้ำนะครับเราถึงจะได้ Anubis มา แล้วก็ต้องรออีเวนต์เกิดด้วย ถ้าอีเวนต์เกิดแล้วแบบว่ามีร้านค้ามาเราก็ไปซื้อได้ในร้านค้านะครับทุกคนนะ ก็ประมาณนี้ในอัปเดตนี้เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวผมจะมาจับสัตว์ที่อยู่ในอัปเดตใหม่กันนะครับคุณดูนะคลิปนี้เนี่ยก่อนที่จะไปดูกันก็อย่าลืมกดไลค์ถึง 20 ไลค์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าทุกคนกดไลค์กด sub กันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับ Nemo Shop ร้านบริการกด game pass และจำหน่ายไอเทมใน map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Grow Garden map 99 คืนหรือ map Steal a Brainrot แล้วยังมี map อื่นๆอีกเพียบ งานฟาร์มบริการกด game pass มีครบแบบนี้ต้อง Nemo Shop เท่านั้น UgPhone แอปบริการ cloud phone สำหรับปล่อยบอทฟาร์มของหรือ AFK ในเกม Roblox เริ่มต้นแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นมีทั้งแพ็กเกจสเปคต่ำราคาประหยัดเหมาะกับการปล่อย AFK หรือจะเป็นแพ็กเกจสเปคเทพที่เล่นได้แทบทุกเกมเลย ใครที่สนใจลิงก์โหลดใต้คลิปเลยครับแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดเพื่อรับเพชรฟรีด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนผมเกือบลืมไปเลย มันมีอีกตัวหนึ่งนะครับอยู่ในระดับ shiny ใช่ไหมนี่อยู่ในระดับ shiny นะครับก็ดูจะเป็นเจ้านกตัวนี้เลยนะครับนี่ Pharaoh Eagle นะครับนกอินทรีฟาโรนะ ตัวนี้เราต้องขี่ Sand Cat นะครับ3ตัวใน map นะครับมันถึงจะ summon ตัวนี้ออกมานะ คือเราห้ามขี่ตัวอื่นเลย เราต้องกระโดดไปขี่กระโดดไปจับเนี่ยเจ้าแมวนะครับ เจ้าแมวทะเลทราย3ตัวเท่านั้นนะครับผมนะไม่ขาดไม่เกินนี้ตัวนี้มันถึงจะเกิดขึ้นมา เอาเป็นว่าผมจะเจอหรือเปล่า อันนี้คลิปนี้เราไปดูแล้วกันนะ ส่วนตอนนี้นะครับทุกคนเราก็นี่เลยปลดล็อกแบบไปก่อน มาแล้วนะครับ <laughs> Desert โอเค เดี๋ยวลองไปจับดูแล้วกันนะครับทุกคนนะ ก็จะใช้เจ้านี่เลยนะครับทุกคนนี่ Phoenix เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงตัวนี้จับง่ายที่สุดแล้วนะครับ ช่วงต้นเกมนี่คือโกงมากขอได้ไหมแบบเปิดมารอบแรกคือเจอทะเลทรายเลย biome ข้างหน้าคืออะไรโอ้ไม่ใช่ biome ทะเลทรายวะคุณดู <laughs> ขอรีหา biome ทะเลทรายก่อนประกันแป๊บนึงนะแป๊บนึงข้างหน้าไหมเหมือนเห็นกระบองเพชรทุกคน <laughs> เหมือนผมเห็นกระบองเพชร ใช่ไหมข้างหน้านู้นนู่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมทุกคนนี่ไงเอ้ย Desert มาแล้ว Desert มาแล้วนี่เปลี่ยนเป็นแมงป่องตัวเล็กเลยไม่ต้องเอา bug มาเนี่ยโอเคโอเคเฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วมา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 อันนี้แมงป่องนะครับ แล้วก็นี่อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้แมวไหม แมวไหม Sand Cat ไหมทุกคน <laughs> ไม่แน่ใจว่ะ มันคือ Sand Cat หรือเปล่าอ่ะได้มันตัวหนึ่งแล้วนะครับคุณดูนะตอนนี้เฮ้ยมันคืออะไรโอ้อะไรอ่ะ Poison อ้าวติด poison เฉย <laughs> เห็นงูทะเลทรายไหมทุกคนอ่ะงูทะเลทรายมาอ่ะขอจับงูทะเลทรายกับแป๊บนึงแล้วกัน <laughs> ขี่งูไปเลยนี่ขี่เป็นสเก็ตบอร์ดเลยทุกคน แล้วก็ข้างหน้าคือไม่ทันตัวไหนเลยอ่ะคนดูผมไม่ทันตัวไหนเลยทำไมมันวิ่งช้าจังวะ โอ้วิ่งอย่างช้าเลยทุกคน ผมโดดไปจับตัวนี้ได้ไหมโดดจับตัวนี้แล้วก็ไปจับตัวนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันชื่อว่าอะไรตัวเนี้ย เดี๋ยวลองดูแล้วกันเดี๋ยวลองดูแล้วกันเผื่อได้นะครับเร็วๆๆๆๆปุ๊บแล้วก็โดดไปปุ๊บจับตัวนี้ต่อ โอเค เรียบร้อยได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับ น่าจะเป็นแมวไหมแมวหรือกระต่ายวะ <laughs> แมวหรือกระต่ายวะตัวนี้เนี่ย ได้มาแล้ว Fennec Fox อ๋อจิ้งจอกจิ้งจอก Fennec Fox จิ้งจอกทะเลทรายทุกคน <laughs> แล้วก็เข้า Desert อีกแล้วโอเค เข้ามาใน Desert อีกรอบหนึ่งนะครับหวังว่ารอบนี้เราจะได้ตัวดีๆนะนี่ตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่ มันคือตัวใหม่ครับทุกคนจับเลยจับเลย โอเคสวย แล้วก็ต่อไปจะเป็นจระเข้นะครับที่ผมยังไม่มีนะคนดูนะ จับให้หมดเลย <laughs> ของดีที่จับให้หมด แล้วผมก็จะไม่เอาไปขายด้วยนะครับคุณดูเพราะว่าไอ้ตัวพวกนี้เนี่ยมันผลิตหยดน้ำได้นะครับแล้วเราก็แบบได้เจ้า Anubis มาอะไรเงี้ยคือถ้าใครแบบหารายได้เสริมนะครับใช้ UgPhone ครับคุณดูนะ AFK เอาหยดน้ำแล้วก็เอาไปซื้อเจ้า Anubis แล้วเอาไปขายในกลุ่ม <laughs> รายได้เสริมมาจระเข้เรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ lizard อ่ะไม่ใช่จระเข้เหรอเอาไม่ใช่จระเข้เหรอก็ดูอ๋อมันคือ lizard เหรอฮะ ทำไมมัน ทำไมมันเหมือนจระเข้จังเลย <laughs> โอเคครับผมเข้าใจผิดไปเองนะขอโทษขอโทษแต่มันไม่ใช่จระเข้นะทำไมมันเหมือนจระเข้จังวะคุณดู ทำไมมันเป็นจระเข้จังเลยอ่ะเดี๋ยวขอกลับไปที่ล็อบบี้ก่อนละกันนะครับตอนนี้เราได้ตัวมันแล้วนะครับหลายตัวเลยนะเกือบจะครบเลยไหมเดี๋ยวกลับล็อบบี้ไปดูก่อนนะครับว่าเราได้ตัวไหนมาแล้วบ้างนะเวลาเราได้ตัวมามันก็จะบันทึกเข้าไปใน index นะครับไหนดูซิ quest สำเร็จด้วยกดเคลมไปแล้วกันชึบชึบแล้วก็ดูที่ play map แล้วก็ index นะครับ นี่ครับผมได้มา1 2 3 4 4ตัวแล้วขาดเจ้าแมวแล้วก็อูฐแล้วก็งูแล้วก็แมงป่องนะครับอู้ขาดค่อนข้างเยอะนะเนี่ย ขาดค่อนข้างเยอะเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมขอเก็บตัวที่แบบไม่ได้ใช้มาก่อน เอา กดผิด <laughs> กดเล่นเฉยเลย <laughs> กดเล่นเฉยเลยแป๊บนึงแป๊บนึงกลับมาใหม่กันกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว เดี๋ยวขอเก็บเจ้าพวกนี้ออกไปก่อนละกันนะครับคุณดูนะวานสิงโต กากอยนะครับเก็บไปให้หมดอะไรที่แบบไม่ค่อยดีไม่ค่อยเฟี้ยวไม่ค่อยเท่นะครับมานี่ใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วก็ตัวไหนอีกวะ Lizard ใส่ lizard เข้าไปแล้วก็ scorpion โอ้ได้แมงป่องมาด้วย <laughs> แล้วก็จะเป็นเจ้า lizard ไม่ใช่ desert มันชื่อว่าอะไรนะ Desert Lark นกทะเลทรายเหรอคงจะเป็นอย่างนั้นนะครับมีตัวใหม่มาทั้งสิ้น1 2 3 4 4ตัวนะครับเหลืออีก3ตัวใช่ไหมผมเหลืออีก3ตัวใช่ไหมไหนดูสิ1โอ้เหลืออีก4ตัวเลยเหรออ่ะเอาเป็นว่าไปลุยกันต่อนะครับคุณดูนะไปจับกันต่อเลย <laughs> ขอให้ได้ตัวดีๆแล้วก็ขอให้ตัวที่หายากที่สุดเนี่ยมันออกด้วยนะครับนะก็คือเจ้าอะไรนะอะไรสักอย่างนึงแล้วกันลืมแล้ว <laughs> มาหาต่อหาต่อโอ้ยกว่าจะเจอ <laughs> กว่าจะเจอโอ้ยนานมากเลยอ่ะโอ้ยมีเจ้าอูฐออกมาด้วยนะครับคุณดูนะโอ้โหแล้วก็แมงป่องด้วยนู่นไงนู่นไงคนดูใช่ปะใช่แมงป่องที่เราต้องการหรือเปล่าเอ้ยใช่ด้วยแมงป่องที่มันหายากที่สุดนี่หว่าใช่แน่ๆนะครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นก็รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยโดดไปนะครับเร็วๆๆเจ้างูเจ้างูเร็วๆๆๆเร็วๆสิเร็วๆสิรีบเต็มรีบเต็มเต็มเร็วๆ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 นั่นแหละสวยแล้วก็มาขี่จระเข้ต่อฮึบฮึบชึบฮึบแล้วก็โดดตามไปด้วยอูฐนะครับอูฐเสร็จปุ๊บขึ้นไปเลย scorpion มาเอาไม่ใช่นี่ scorpion ตัวนี้ นี่แหละคือตัวที่ผมต้องการนะครับก็ดูมันสามารถปล่อยพิษได้ด้วยใช่ไหมเนี่ยตัวนี้เนี่ยนะครับแล้วก็โอ้ดำดินได้นี่ไง skill passive นี่ครับอุ้ย passive โกงมากก็ดูคือเราดำดินได้แล้วก็แบบว่าไม่ได้รับ damage จากการชนของเลยนะครับคุณดูนะชนของอะไรอย่างเงี้ยเราชนได้หมดเลยแล้วก็สัตว์เลี้ยงเนี่ยไม่ใช่สัตว์เลี้ยงสัตว์ภายในพื้นที่เนี่ยเราก็สามารถแบบชนได้ เอาเดี๋ยวผมติดพิษเหรอ <laughs> ติดพิษอะไรวะ อ๋อเวลาติดพิษ skill ไม่ทำงานก็ดู เฮ้ย อันนี้โอ้แมว cat นี่ไงนี่ไงแมว cat ทุยแมว cat sand แมว sand cat sand แมวทุยอะไรเนี่ย <laughs> คนดูผมดองดองนะครับคุณดูนะ Sand Cat ก็เจอรอบนี้เจอเยอะแฮะอ่ะฮะโอเคโอเคเดี๋ยวเก็บตัวนี้ก่อนนะครับเก็บตัวนี้ให้ได้ก่อนตัวนี้คือตัวที่หายากที่สุดแล้วนะคุณดูเก็บตัวนี้ได้เสร็จเนี่ยผมจะไปเก็บเจ้า Sand Cat ต่อแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นอูฐนะครับอุ้ยผมชนอะไรไปอ่ะเมื่อกี้ ไม่เห็นนะว่าดูชนก้อนหินเหรออีกนิดเดียวเท่านั้นทุกคนอุ้ยแล้วก็เข้าแบบทะเลทรายอีกรอบหนึ่งโอเคได้จับตัวอื่นต่ออ่ะมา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 ขอตัวใหม่ๆขอตัวใหม่ๆตัวแมวทะเลทรายอ่ะได้แล้วคุณดูนะ Deathstalker มาแล้ว ต่อไปที่ผมต้องการนั่นก็คือเจ้าแมวนะครับแมวทะเลทรายแมวทะเลทรายอยู่ไหนรอบแรกผมเห็นนะแต่รอบนี้ยังไม่เห็นเลยคนดู ขึ้นชื่อว่าใหม่ๆอ่ะมันจะมีคำว่า new อยู่อ่ะนั่นแหละโอเค ไม่มีแฮะ ไม่มีแฮะทุกคนอ่ะขอรีเลยแล้วกันรีตามหาก่อนนะคุณดูโอ้ยจะหมด biome แล้วเนี่ย จะหมด biome แล้วยังไม่เจอเลยโอ้นี่ไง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 ได้ตัวไหนเนี่ยได้ตัวไหน <laughs> เอาแมวเอาแมวโอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วนี่ไงแมวทะเลทรายทุกคนไม่มี passive ด้วยเหรอเหมือนจะไม่มี passive นะครับแมวตัวนี้โอ้นี่ไงนี่ไงมีดิใครบอกว่าไม่มีวะนี่มันสามารถแบบเขมือบได้ทุกคนวิ่งเร็วแล้วก็เขมือบได้แล้วก็นี่เจ้าอูฐอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับ ทำไมมันต้องมาเกิดตอนแบบใกล้ๆจะหมดด้วยวะหวังว่านะครับหัวใจตัวนี้เต็มเนี่ยเจ้าอูฐมันจะยังอยู่ให้จับนะคุณดูแต่เราจะวิ่งเลยแล้วเนี่ย <laughs> เราจะวิ่งเลยแล้วเนี่ยทุกคนเอาไม่อยู่แล้วตัวกับพี่ผายไปแล้วก็ดูโอเคไม่เป็นไรขอแมวก่อนแล้วกันนะคุณดูนะขอแมวตัวนี้ก่อนไกลเต็มแล้วอีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวโอเคเรียบร้อย Sand Cat ไหนดูซิ biome ข้างหน้า biome อะไร biome ข้างหน้าคือ biome อะไรเอ่ยโอเครีตัวเลยแล้วกันนะครับคุณดูต่อไปตัวสุดท้ายคืออูฐ อูฐนะครับคุณดูจับให้หมดเลยของดีอยู่ข้างหน้าเราแล้วมา เกิดมาเจ้าอูฐนู่นไง <laughs> อยู่อย่างไกลเลยคุณดูแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะถึงแม้ว่าแกจะอยู่ไกลฉันก็ไปถึงอู้มีแมงป่องออกมาด้วยคนดูนะเดี๋ยวจับอูฐก่อนเลยแล้วกันนี่มาเจ้าอูฐ แล้วก็หมาป่าเฟนิกซ์มีแมวไหมโอ้นี่ไงแมวอู้แมวเกิดด้วยนะกูดูตัวหนึ่งโอเคครับทุกคนนะก็จับได้แล้วนะครับพอดีไม่ได้กดอัด <laughs> พอดีไม่ได้อัดนะครับพอดีมีคนโทรมาทุกคนโอเคแต่ว่าผมจับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไปกลับล็อบบี้กันดีกว่าอันนี้น่าจะได้ครบทุกตัวแล้วยกเว้นตัวพิเศษตัวพิเศษ2ตัวนะครับเอ้ย3ตัวเลยสิเปิดดูหน่อยเรียบร้อยครบทุกตัวแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เราสามารถซื้อได้ในร้านขายสัตว์ด้วยนะครับคุณดูนะเพราะว่าไม่ใช่ตัวกิจกรรมพิเศษมันเป็นตัวในแมปทะเลทรายนี่ lizard นะครับมีตัวมาไหมรอบนี้ มีมาหรือเปล่ามีมาหรือเปล่า scorpion ด้านล่าง scorpion ด้านล่างคือยังไงไม่มา <laughs> มันก็คงจะมาให้เราบ้างตัวหายากเนี่ยผมขอแบบเคลียร์ของก่อนแป๊บนึงเอาตัวที่ไม่ใช่ออกมาเอาตัวที่ไม่ใช่ของทะเลทรายออกมาก่อนนะครับที่เหลือเอามาลงนะครับ Sand Cat นี่ Sand Cat แล้วก็ Desert Scorpion นะครับอันนี้อะไรกากอยไม่เกี่ยวนะครับอันนี้มั่วนะ <laughs> นี่มาเอ้ยเป็นตัวเล็กจังเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ทุกคนดูดิอุ้ยตัวอย่างเล็กเลยอ่ะนี่นะครับก็ได้ครบทุกตัวแล้วนะคุณดูนะเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละตัวเนี่ยผลิตหยดน้ำเท่าไหร่บ้างนะครับเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนี่เจ้านกนะครับผลิตให้10หยดอู้10หยดต่อ5นาทีนะครับตัวนี้10หยดนะตัวนี้25หยดนะครับคุณดู อันนี้10หยด ตัวนี้ล่ะ5หยดโอ้ยน้อยจังเลย อันนี้40หยดอู้ Sand Cat 40หยดเลยเว้ยแล้วก็เจ้านี่นะครับ50หยดเลยโอเคโอเค40และนี้ก็10หยดนะครับเดี๋ยวขอรวมก่อนนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยผลิตให้ผมเท่าไหร่เอาละครับตอนนี้ผมคำนวณเสร็จแล้วนะในส่วนนี้ของผมนะครับตอนนี้ผลิตหยดน้ำให้ผมนะ190หยดต่อ5นาทีครับคนดูถ้าผมอยากได้เจ้าอนูบิสเนี่ยผมต้อง AFK ไว้26ชั่วโมงครับทุกคนประมาณ26ถึง27ชั่วโมงนะครับผมถึงจะได้เจ้าอนูบิสเนี่ย1ตัวก็ถือว่าค่อนข้างนานนะ ค่อนข้างนานเลยนะครับคุณดูนะแต่ว่าในรอบนี้ผมจะไม่รอ <laughs> ผมจะไม่รอผมจะไม่ AFK เดี๋ยวคนดูไม่ได้ดูนะครับเพราะฉะนั้นก็นี่ครับใช้เงินอีกแล้ว <laughs> ไปตลาดมืดกันก่อนสักครู่หนึ่งชวบมาวาร์ปมาแล้วคุณดูนะ <laughs> นี่เลยทุกคนเจ้าอนูบิสนะครับคุณดูนะตัวนี้เนี่ยอู้ติด buff ค่อนข้างเยอะเลยนะครับคุณดูนะติด Rainy Thunderstorm Sunny Sunset Windy Snowy นะครับทุกคนอายุเนี่ยอยู่ที่64นะครับแล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ 104.24 กิโลนะครับมาเดี๋ยวให้ลุงหน่วยเนี่ยยกมาให้เลยแล้วกันนะครับทุกคนนะนี่ลุงหน่วยมา ยกให้หน่อย <laughs> โอเคนี่อยู่ในมือลุงหน่วยแล้วนะครับคุณดูนะ มาอ่ะส่งกิมให้เลยแล้วกันนะครับคุณดูของดีอ่ะฮะของดีในตลาดมืดโอเคไหนดูซิรับมาแล้ว นี่นะครับทุกคน เจ้าอนูบิสโอ้อนูบิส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 ใส่เข้าไปไหนดูซิว่าผลิตเหรียญให้เราเอ้ยไม่ใช่ผลิตเหรียญสิผลิตหยดน้ำกี่หยดต่อนาทีเอ้ยไม่ใช่ต่อ5นาที70หยด70หยดทุกคนโอ้เฮ้ยเดี๋ยวนะ70หยดใช่ไหม190บวก70ก็กลายเป็น260เดี๋ยวขอคำนวณใหม่ก่อนผมจะใช้เวลานานแค่ไหนนะเอาว่ารอบนี้นะครับพอผมได้อนูบิสมาใช่ไหมเวลาก็ลดเหลือแค่19ชั่วโมงแค่19ชั่วโมงผมก็ได้อนูบิสเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับถ้าสมมุติว่าผมเก็บได้10ตัวหรือ15ตัวเนี่ย <laughs> รวยอนูบิสบอกเลยว่าโคตรรวยอนูบิสแน่นอนนะครับคุณดูนะแค่แบบว่ารออีเวนต์มาอะไรเงี้ยแล้วเราก็ซื้อไปเลยเฮ้ยมันซื้อได้กี่ตัววะ <laughs> ซื้อได้ไม่จำกัดไหมถ้าซื้อได้ไม่จำกัดนี่บอกเลยว่าดีนะคุณดูนะเก็บเรื่อยๆเลยแต่ว่าถ้ามันจำกัดนี่ก็เกินไปนะเกมนะเดี๋ยวผมลองเอาเจ้าอนูบิสไปเล่นดีกว่าไหนดูซินี่ฮะความเร็วอยู่ที่18 <laughs> skill มันคืออะไรครับผมลืมอ่าน skill ทุกคนอ่ะเข้ามาแล้ว skill ของแกคืออะไรฉันยังไม่รู้เลยเนี่ย ชนสิ่งของได้ไหม skill แกโอ้ไม่ได้ <laughs> โอเคแล้วแกทำอะไรได้แกทำอะไรได้ชนสัตว์ได้หรือเปล่าวิ่งช้ามากเลยนะคุณดูนะโอ้ อ๋อแล้วมี cooldown โอเคโอเค cooldown ไว้ด้วยนะคุณดู อ่ะคือเราสามารถกินสัตว์ได้เลยเราสามารถกินสัตว์ได้เลยนะครับแต่ว่ามันก็จะมี cooldown เท่าที่ดูเมื่อกี้คือประมาณ3วิอ่ะ cooldown ประมาณ 3-4 วิได้เลยนะครับใช้ได้ไหมถือว่าค่อนข้างใช้ได้แล้วก็ดูนะเรื่องความถี่ในการกินนี่สู้สิงโตทองไม่ได้วะสิงโตทองนี่ความถี่สูงกว่าแต่ว่าอันนี้มันก็เท่นะคุณดูนะ <laughs> ถือว่าเป็นตัวสะสมถือว่าเป็นตัวสะสมแล้วก็เป็นตัวที่ผลิตหยดน้ำได้ค่อนข้างเยอะด้วยนะแนะนำว่าให้เก็บไว้หน่อยก็ดีคือแบบ นี่นะครับ กำลังบ่นเลยว่าไม่มีตัวให้กินเพราะวิ่งช้า <laughs> มันวิ่งช้านะคุณดูนะมาต่อไปนะครับขอดูเป็นตัวแมงป่อง Deathstalker Scorpion ความเร็ว19โอ้ยเร็วกว่า Anubis อันเดียวเองอ่ะลองดูแล้วกันแต่ว่าตัวนี้มี boost speed มี boost speed คูณ2จาก19เดี๋ยวก็จะกลายเป็น38 ก็ถือว่าเร็วถือว่าค่อนข้างเร็วนะครับตอนที่มันใช้ skill เนาะตอนนี้ใช้ยัง ใช้ skill โอ้ยัง อ่ะรอก่อนนี่ไง skill มาแล้ววิ่งเร็วขึ้นนะครับเป็นเวลาประมาณกี่วิวะ 4-5 วิครับคุณดูแล้วก็ cooldown ค่อนข้างเร็วด้วยนะครับก็คือเป็น skill ที่ใช้ได้ต่อเนื่องพอสมควรเลยนะไม่ได้รอนานนะครับ cooldown ไวแล้วก็ skill ก็หมดไวเหมือนกัน <laughs> cooldown เสร็จแล้วยังไม่ใช้ด้วยนะ skill อ่ะใช้สิ นั่นแหละโอ้โหก็จะใช้ให้นะรอนาน <laughs> ประมาณนี้เลยเจ้า scorpion นะครับสามารถเดินทะลุสิ่งของได้แล้วก็เดินทะลุสัตว์ได้นะครับเวลามันใช้ skill นะเรื่อง cooldown ก็ไวแล้วก็ skill เนี่ยก็หมดไวเหมือนกัน ไวทุกอย่างนะครับ <laughs> ยกเว้นความเร็วของมันนี่แหละความเร็วของมันค่อนข้างช้าถ้าไม่ได้ boost skill ขึ้นมานะวิ่งช้าแน่นอนเดี๋ยวรอดูหน่อยนะครับอีก23นาทีเนี่ยอีเวนต์จะมาเดี๋ยวดูกันว่าอีเวนต์เนี่ยหน้าตามเป็นยังไงนะผมรอดูเลยฮะ ตอนนี้คือกิจกรรมของฟาโรใช่ไหมคุณดู ผมว่าน่าจะใช่ <laughs> น่าจะใช่แล้วแหละทุกๆ1ชั่วโมงนะครับจะมา1รอบนะ ก็มาช่วงประมาณครึ่งชั่วโมงของในชั่วโมงนั้นอย่างตอนเนี้ยมันมาตอน 11:30 นนะครับประมาณนี้เลยนะระยะเวลากิจกรรม10นาทีนะครับคุณดูนะไหนดูซิขอดูหน่อยว่าในนี้มีอะไร Let me see your wand อ่ะฮะ เปิดมาโอ้โหนี่ไง มีรั้วด้วย Bone Fence นะครับเป็นรั้วกระดูกนะครับคุณดูใช้แต้ม 20,000 หยดนะครับส่วน Anubis เนี่ยก็ต้องใช้ทั้งหมดนะครับ 60,000 หยดในการแลกตัวนี้มา1ตัวนะคุณดูนะสำหรับผมตอนนี้คือเราใช้เวลาในการ AFK ประมาณ19ชั่วโมงนะครับเราสามารถซื้อได้1ตัวนะคุณดูนะถือว่ากิจกรรมรอบนี้นี่ก็เล่นค่อนข้างง่ายไม่ยากมากนะครับโอเคเอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่นคาปิบาร่าแล้วกันนะครับคุณดูนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงตรงเพียงเท่านี้ก่อนละกันก่อนไปฝากกดไลค์กด sub ให้กับช่อง LungNai ด้วยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคุณดูจุ๊บๆ